เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 10 นาฬิกา พันเอกสุรพงษ์ ยอดอินทร์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลที่บริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เนื่องในวโรกาส ทีฆายุกาโหตุ สังฆราชา เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก 26 มิถุนายน 2566 ณ สโมสรนายทหาร ค่ายศรีพัชรินทร์ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น โดยร่วมกับศูนย์คลังเลือดกลาง โรงพยาบาลขอนแก่น และเหล่ากาชาดจังหวัดขอนแก่น มีกำลังพล ครอบครัว จิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 23 ทหารกองประจำการ จากกองพันมณฑลทหารบกที่ 23 และ รด.จิตอาสา จากศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหาร มณฑลทหารบกที่ 23 ร่วมบริจาคโลหิต รวมทั้งสิ้น 39 นาย สามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน 30 นาย ปริมาณโลหิต 13,200 มิลลิลิตร โดยพันเอกอวยชัย เอกกุล ผู้บังคับกองพันมณฑลทหารบกที่ 23 จิตอาสา 904 มณฑลทหารบกที่ 23 ได้นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมบริจาคโลหิต พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับกำลังพลและครอบครัวที่มาร่วมบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระกุศล ในการนี้รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้กล่าวขอบคุณและให้กำลังใจกำลังพลที่มาร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระกุศล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน